สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมวิชาญเวสสุวรรณครับกับรายการ Make You Up ครับ วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ที่คนที่มีสภาพผิวที่มีปัญหาเรื่องสิวจะต้องถูกอกถูกใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวฮะ แต่ว่าไอ้ปัญหาเรื่องสิวเนี่ยมันเป็นปัญหาที่รุนแรงแล้วก็เป็นเรื่องที่ทรมานใจแล้วก็ทรมานผิวหน้าให้กับคนจำนวนมากมายที่มีปัญหาเรื่องนี้เลยจริงๆนะฮะ แล้วคนจำนวนมากเนี่ยก็ยังมีความเข้าใจผิดพลาดแล้วก็รู้เท่าไม่ถึงการเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ใช้สำหรับรักษาสิวหรือลดอาการเป็นสิวเนี่ยฮะจำนวนมากเลยทีเดียวนะฮะเท่าที่ผมได้สัมผัสแล้วก็เจอมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะมีเกร็ดความรู้รวมไปถึงการแนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับคนที่ต้องการที่จะลดปัญหาเรื่องสิวแล้วก็รักษาสิวนะครับ เรามาเริ่มต้นก่อนเลยว่าถ้าคนที่เป็นสิวเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะต้องคิดคืออะไรสิวเนี่ยทุกคนต้องการให้สิวมันแห้งจริงไหมฮะสิ่งแรกเนี่ยคนที่เป็นสิวอยากให้สิวมันเป็นก็คืออยากให้สิวมันแห้งแล้วก็หายเร็วๆนี่แหละฮะเป็นที่มาของคนที่เหตุผลหนึ่งที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์บนใบหน้าถ้าหากว่าคุณมีปัญหาเรื่องสิวกระจายเต็มไปทั่วใบหน้าแล้วก็หลังจากที่คุณเลือกใช้ผลิตภัณฑ์รักษาสิวล้างหน้าเสร็จแล้วเช็ดโทนเนอร์เสร็จแล้วคุณก็ทาเจลแต้มสิวก่อนเลย สิวมีกี่เม็ดก็แต้มไปให้หมดเลยนะฮะกระจายทั่วใบหน้าเสร็จแล้วไม่ต้องทาบำรุงผิวต่อไปอีกเลยเพราะมันเต็มหน้าถ้าหากว่ามีสิวกระจายไปเต็มหน้าก็ไม่มีพื้นที่ให้ทาครีมบำรุงก็ไม่ต้องทาบำรุงรักษาสิวจนกระทั่งสิวหายจากใบหน้าไปซะก่อนแล้วจะบำรุงผิวด้วยอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันตามหลังมาตามสภาพผิวไปนะฮะแต่สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวเฉพาะเป็นบางที่เช่นขึ้นอยู่เฉพาะที่แก้มบางเม็ดจมูกบางเม็ดคางบางเม็ดหรือหน้าผากบางเม็ดคุณก็ใช้ชุดรักษาสิวล้างหน้าเหมือนเดิมเช็ดโทนเนอร์ได้เหมือนเดิมเสร็จแล้วบริเวณที่เป็นสิวก็แต้มเจลแต้มสิวลงไปก่อนเลย นะฮะเสร็จแล้วบริเวณพื้นที่ที่ว่างเปล่าแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องสิวคุณก็ทาครีมบำรุงผิวลงไปโดยอ้อมเม็ดสิวทุกเม็ด เพราะฉะนั้นผลิตสรุปแล้วก็คือบริเวณตรงไหนก็ตามที่เป็นสิวต้องไม่มีครีมบำรุงผิวไปโดนเขานั่นเองก็จะช่วยให้สิวตรงนั้นไม่ระคายเคืองไม่ไปเพิ่มความมันไม่ไปเพิ่มความชุ่มชื้นเราก็จะทำให้สิวแห้งเร็ว เจลแต้มสิวที่แต้มลงไปก็จะสามารถทรงประสิทธิภาพแล้วก็ช่วยทำสิวให้สิวของคุณเนี่ยหายได้เร็วขึ้นนะครับนี่คือการใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวร่วมกับเจลแต้มสิวอย่างถูกวิธีอันนี้สำคัญที่สุดเลยนะฮะเท่าที่ผมสังเกตมาคนทั่วๆไปเข้าใจผิดนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็จะใช้เจลแต้มสิวกับบำรุงผิวได้ถูกแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาถึงผลิตภัณฑ์ที่สำหรับจะแนะนำให้กับท่านผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องสิวเลือกใช้กันเนี่ยฮะได้แก่ 2 ชุดนี้นะครับคือ 1 ชุด Active อย่างสีเขียวชุดนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ที่ใช้รักษาสิวเลยเริ่มตั้งแต่โฟมล้างหน้าซึ่งมีการล้างหน้า 2 ชนิด คือโฟมล้างหน้าสำหรับผิวมันที่เป็นสิวเลือก Active อย่าง Acne Foam แล้วก็คนที่เป็นสิวแต่ว่าผิวแห้งก็เลือก Active อย่าง Acne Gel 2 ชนิดนี้ใช้ล้างหน้ากับผิวที่เป็นสิวทั้งคู่ขึ้นอยู่กับว่าคุณสิวผิวมันหรือสิวผิวแห้ง เสร็จแล้วก็จะมีโลชั่นแต้มสิวแล้วก็โลชั่นเช็ดสิวนะครับเลือกเอาตามอัธยาศัยนะครับกับอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งอีกใน 1 ชุดคือ Idol Stay C ชุดนี้ก็จะมีส่วนผสมหลักก็คือวิตามินซีสเตซีนะครับเป็นวิตามินซีเสถียรซึ่งมีคุณสมบัติในการช่วยรักษาสิว ยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่จะทำให้เกิดสิวเจริญเติบโตแล้วก็แพร่พันธุ์นะครับในชุดนี้ก็มีเหมือนกันนะครับคือเป็นตั้งแต่โฟมล้างหน้าเจลแต้มสิวแล้วก็ครีมลบรอยดำนะครับสำหรับคนที่เป็นสิวเนี่ยจะใช้ 2 อย่างนี้อย่างไรนะครับสิวไหนกำลังอักเสบอยู่ยังเป็นสิวอยู่ก็ใช้เจลแต้มสิวแต้มลงไปเรื่อยๆสิวเม็ดไหนแห้งแล้วหายแล้วเหลือเป็นรอยดำก็เอาครีมลบรอยดำมาทาแค่นี้เองครับง่ายๆนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวนางเอกที่จะช่วยให้การรักษาสิวสมบูรณ์แล้วก็หายเร็วขึ้นก็คือคนส่วนใหญ่ที่ผิวเป็นสิวมักจะมีปัญหาเรื่องผิวมันร่วมด้วยเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าผิวมันน้อยลงก็จะเป็นสิวได้น้อยลงก็ขอตัวแถมเป็นนางเอกอีกตัวหนึ่งทาบริเวณของผิวที่ไม่ได้เป็นสิวคือทาบริเวณของผิวหน้าโดยรวมนั่นเองคือ Tenchi Pore Minimizing Booster Serum ครับทาทั่วบริเวณผิวหน้าบริเวณที่เป็นผิวมันเพื่อลดปัญหาความมันแล้วการเป็นสิวก็จะลดลงได้นะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมมีปัญหาเรื่องสิวอย่าลืมนึกถึงผลิตภัณฑ์ในชุด Active Young ชุด Idol Stay C และ Tenchi Pore Minimizing Booster Serum นางเอกในการช่วยลดความมันและลดปัญหาการเกิดสิวครับ